ยินดีกับน้องๆนักเรียนรีคอนรุ่นห้าสิบสามที่ผ่านสัปดาห์ที่สองไปได้อย่างดีนะครับยอดปัจจุบันก็เจ็ดสิบนายนะครับยอดปัจจุบันเจ็ดสิบนายก็มีอยู่หนึ่งเรื่องที่อยากมาฝากนะครับถ้าน้องๆเห็นคลิปนี้น้องๆมีโอกาสได้ปล่อยไปเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ประสบการณ์ของผมโดยตรงเลยนะครับในปัญหาหกสิบนะภาพที่ตั้งก็คือเท้าพองทั้งฝ่าเท้าเลยนะครับเท้าเท้าพองทั้งฝ่าเท้าเลยผมใช้วิธีการ แช่หนามทับทิมนะหลายๆท่านมีรุ่นผมเหมือนกันนะครับไปโรงพยาบาลแล้วก็ทำการลอกหนังที่ผุพองออกนะครับไม่ดีเลยแบบนั้นเป็นการเปิดแผลสดเพราะเราได้พักแค่สองวันนะครับดังนั้นวิธีง่ายๆคือการแช่หนังทับทิมแช่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับที่ผมไปแช่มาหนึ่งชั่วโมงทำให้แผลที่ผุพองที่เท้าเนี่ยหายสนิทเลยนับเนื้อตายด้านนะครับผิวหนังที่มันเป็นหนองพองขึ้นมาตายด้านรวมถึงน้ำกัดเท้าต่างๆก็หายหมดเลยนะครับเป็นรูจากน้ำจับเท้านับเป็นเชื้อราต่างๆก็หายหมดเลยถ้าน้องๆได้เห็นคลิปนี้อย่าลืมนะครับอันนี้คือข้อห่วงใยจากรุ่นพี่รีคอนสี่สิบหกนะครับรวมถึงตอนนี้เป็นครู อาร์ ห้าสิบสาม อยู่ด้วยนอกก็ฝากไว้ว่าถ้าได้พักปล่อยกับใบคนที่มีอาการเท้าพุพองเป็นหนองหรือว่าเชื้อราน้ำกัดเท้าต่าง ใช้วิธีการแช่ด่างทับทิมนะครับอย่าแช่นานเกินไปนะครับละลายน้ำพอดีให้น้ำออกแดงชมพูเล็กน้อยนะครับแล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วล้างออกนะครับช่วยอาการน้ำกัดเท้ารวมถึงอาการพุพองเป็นหนองได้อย่างดีอันนี้คือความห่วงใยจากพี่รีคอนสี่สิบหกแล้วก็ครูรีคอนห้าสิบสาม ห่วงใยครับถึงได้มาบอกนะอย่าลืมทำกันด้วยนะจ๊ะทุกคนด้วยความเป็นห่วง